เรามองว่า Voodoo เนี่ยขายไม่ใช่เรื่องความเชื่ออย่างเดียวเราขายเชิงเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วย ในฉากที่เราจะเห็นนะครับจะเป็นฉากที่เป็นห้องแลบ ห้องทดลองที่รู้สึก มีความเท่อยู่ในตัว
แบบมันมากบอกได้เลยว่าแบบเหมือนเขาเซตฉากอย่างเมื่อวานเนี่ยค่ะมีห้องทดลองมีห้องแลบ ก็ทำเสร็จปุ๊บใช้ไม่กี่ชั่วโมงแต่ setting เป็นวันๆแล้วก็รื้อออกเลยทุกอย่างเสมือนจริงหมดคือมันมากอย่างวันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งคอนเซ็ปต์เหมือนกับว่า ค้นหาสิ่งต่างๆอยู่ในป่าอยู่ในอะไรแบบนี้ก็คือเหมือนกับ เราทำงานกันมันมากแล้วก็สนุกไปกับมัน
ฉากนี้มันสวยใช่ไหมคะติ๊นาก็มาถ่ายเองถ่ายเล่นอะไรเงี้ยแต่พอมันก็สวยแล้วแต่พอกล้องพี่ลิกออกมาเนี่ยโหเหมือนมีเวทมนต์แบบว่า ยังขนาดยังไม่ได้รีทัชยังสวยขนาดนี้เลยอะค่ะก็อยากฝากให้เพื่อนๆติดตามนะคะ
เราเตรียมงานกันมาหลายเดือนเนาะนั่นแหละมีการคุยคอนเซ็ปต์กันถามว่าผม happy มากแล้วก็รู้สึกชอบทุกครั้งที่ได้ทำงานในเรื่องของ production เรื่องของการควบคุมงานต่างๆเรื่องของการเป็นทีมเวิร์กในการทำงาน Voodoo กับการทำงานในลักษณะนี้ผมเป็นอะไรที่ผมรู้สึกมันมีความสุขมากครับ